ครับตอนนี้ขบวนเทียนจะเข้าสู่บริเวณลานเทศบาลตำบลโชคชัยของเราแล้วนะครับ ด้านซ้ายนะครับ ท่านผู้ชมที่อยู่ด้านซ้ายขอความกรุณาได้ถอยหลังให้เยอะๆนะครับเพราะว่า จะตีโค้งรถจะตีโค้งเข้าขวามือนะครับด้านซ้ายนะครับนั่งอัศจรรย์ที่ทางเจ้าหน้าที่เทศกิจอปพรได้ขอทางอำนวยความสะดวกให้แต่ขบวนเทียนของแต่ละวัดที่จะเข้าสู่บริเวณสนามนะครับ สามัคคีร่วมชาติพุทธศาสตร์รวมใจ ขบวนแห่เทียนพรรษาวัดนอกโชคชัยประเภทก อำนวยการสร้างโดยพระเดชพระคุณท่านพระครูวิมลธรรมาวุฒิด็อกเตอร์เจ้าคณะตำบลโชคชัยเจ้าอาวาสวัดนอกพร้อมด้วยเหล่าศิษยานุศิษย์ฝ่ายช่างศิลปหัตถกรรม รวมทั้งชายหญิง ได้อัญเชิญน้อมนำพุทธประวัติตอนพระพุทธองค์ทรงปลงพระชนมายุสังขารเข้าสู่พระปรินิพพาน ไม่ทุกท่านได้ชมกันอย่างสวยงามในขณะนี้นะครับนี่เป็นขบวนเทียนที่สวยงามอีกขบวนหนึ่งนะครับด้านซ้ายท่านผู้ชมด้านซ้ายต่อให้ทางรถขบวนเทียน เคลื่อนเข้ามาสนามหน่อย ท่านที่อยู่ด้านขวาก็ดีนะครับรถจะตีโค้งเข้าไป จะตีโค้งเข้าไปเดี๋ยวท่านจะมีโอกาสที่จะไปบันทึกภาพถ่ายรูปสวยงามที่ในบริเวณสนามได้เลยนะครับเชิญร่วมทำบุญใส่บาตรถวายหลวงพ่อใหญ่วัดนอกสร้างเทียนพรรษานะครับบารมีหลวงพ่อใหญ่วัดนอกดลบันดาลทุกท่านเฮงเฮงรวยๆด้วยกันทุกคนนะครับนี่เป็นขบวนเทียนที่สวยงาม อลังการเป็นขบวนเทียนแท้ของแท้ขบวนเทียนวัดนอกโชคชัย สวยขยี้ใจจังปรบมือดังๆให้เทียนวัดนอกหน่อยนะครับเชิญนะครับเชิญทุกท่านไปบันทึกภาพที่ขบวนต้นเทียนนะครับที่จอดด้านโน้นเดี๋ยวไปทำบุญกับหลวงพ่อใหญ่วัดนอกนะครับเดี๋ยวขบวนการแสดงปีนักษัตริย์จะเดินตรงไป รถฉีดน้ำรถเครื่องเสียงเข้ามาต่อรถขบวนเทียน นอกนั้นรถขบวนการแสดงคณะกรรมการได้ให้คะแนนแล้วเดินตรง เดินตรงที่กลับ